สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ ให้ชมเรือโป๊ะเบานะคะท่านผู้ชมลากหน่อยหัวเรือลากเรือไม้เรือแบบนี้ วิ่งไปป่าโมกอ่างทองนะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเลย 7:10 น. ตามเรือโป๊ะวิ่งสบายๆของพี่กัปตัน บางท่านถามมาว่าบนเรือ ไอ้หมุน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 อยู่บนเรือนะคืออะไรมันเป็นเสาอากาศท่านผู้ชม สัญญาณ หัวเรือล่าง สุรินทร์รุ่งเรืองนะคะ วิ่งไปรับดินรับทรายท่านผู้ชม ส่งเรือขนดินขนทรายนะคะของแม่น้ำเจ้าพระยาวิ่งไปป่าโมกอ่างทองหรืออาจจะอยู่แค่ผงเพง วิ่งมาทั้งคืนท่านผู้ชม ทวนลมนิดหน่อยทวนน้ำนิดหน่อยนะคะ มาสว่างที่อยุธยาอีกแล้ว ความเป็นธรรมชาตินะคะท่านผู้ชมเสียงนกเสียงกระเหว่าร้อง เจ้ยแจ้ว บรรยากาศสวยมากของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เรือก็อยู่ตรงจุดแยก น้ำบน ตอนนี้น้ำไม่วนนะท่านผู้ชม น้ำระดับนี้นะคะ สวยมากๆเลย เรือเลี้ยวซ้ายไป ป่าโมกค่ะ ถ้าเลี้ยวขวาจะไปนครหลวง ตอนนี้ก็ผักตบผักชวาก็เริ่มมาแล้วนะคะท่านผู้ชมแต่ไม่ถึงขนาดแน่นเนาะ จะมาออกันตรงสามแยกค่ะบางวันก็เยอะหน่อยบางวันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ตามกระแสน้ำขึ้นน้ำลงเนาะ ก็ไหลขึ้นไหลลงตามน้ำนะคะ ขึ้นขึ้นลงลง เมื่อวานตอนเย็นเยอะวันนี้ตอนเช้าบางตานะคะ ก็ยังไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการเดินเรือไม่ว่าจะเป็นเรือรับบริการนักท่องเที่ยวหรือจะเป็นเรือ ขนส่งสินค้านะคะ ชาวเรือบอกว่าเป็นผักอมตะ <laughs> ผักไม่มีวันตาย เดี๋ยวหนาๆแน่นๆมากๆก็ อยุธยากรมโยธากรมเจ้าท่าก็จะมีเรือมาตักผักตบผักชวานะคะจะมีเรือแล้วตอนนี้ เรือกำจัดผักตบผักชวา โอ้เรือไปนู่นแล้วนะคะตุ้มขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะทุกท่านเลยที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบคุณงามๆขอบคุณมากๆเลย ฟังเสียงนก กระเหว่าร้อง ลมพัดเย็นๆท่านผู้ชมดูน้ำนะคะลมพัด บรรยากาศทำให้หลายๆท่านคิดถึงบ้าน ยิ่งใครไปทำงานเขตกรุงเทพเนาะ เขตกรุงเทพก็ต้องไปอยู่ในเมืองคอนกรีต บางท่านเคยอยู่ใกล้น้ำก็จะคิดถึงนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกอาชีพนะคะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจทุกสายอาชีพ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะกราบขอบพระคุณค่ะ